สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ในช่อง Kwang The Reader ค่ะ วันนี้กวางจะมาดูดวงความรักนะคะ ของธาตุลมค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ก็ไพ่กวางก็จะเปิดไว้หมดแล้วนะคะ ก็จะแบ่งเป็นคนโสดนะคะ แล้วก็คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนคุยเนาะ แล้วก็เป็นคนมีคู่ค่ะ ตรงนี้ก็ลองดูนะคะว่าตัวเองอยู่ในสถานะไหน ถ้าเกิดว่าเอ่อไม่รู้หรือว่าไม่แน่ใจนะคะ ก็ดูได้ทั้งสามสถานะเลยนะคะ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบตัวเองว่าอันไหนเข้ากับตัวเองมากที่สุดนะคะ โอเค งั้นกวางไปเริ่มที่อันแรกเลยนะคะ คือคนโสดค่ะของชาวธาตุลมเนาะ ชาวธาตุลม อืม เมถุนตุลกุมนะคะ ก็ช่วงนี้นะ เป็นคนที่แบบจะมีเสน่ห์มากๆเลยอะ จะมีเสน่ห์ รู้สึกว่า เออ จะมีคนเข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่คนที่เข้ามา มันมักจะดึงดูดในสิ่งที่มันเป็น passion ซะมากกว่า เนาะ มันแบบ เออ รู้สึกความถึงความลุ่มหลง มี sex appeal อะไรประมาณนี้นะคะ เออ แล้วเขาก็พอคนที่เข้ามาเนี่ย แต่ละคนอะเรารู้สึกว่าสถานะเขาไม่ค่อยชัดเจนด้วยแหละ เออ เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาหรือเปล่า เออ ก็เป็นไปได้นะจริงๆ หรือ เออ เขาคนนั้นที่เข้ามาหาเราเนี่ย เขายังไม่จบกับ คนก่อนหรือเปล่า เขายังมีอะไรค้างๆคาๆอยู่หรือเปล่านะคะ มีแฮงแมนขึ้นมา เออ เขาอาจจะแบบว่ามีปัญหาอยู่ แล้วก็แต่ว่าก็ทิ้งปัญหาตรงนั้นมาเพื่อจะมาคุยกับคุณ และสถานะตรงนี้ก็มันก็รู้สึกว่ายังไม่ชัดเจน มันยังเป็นคลุมเครืออยู่ เพราะว่าเดอะมูนมันเข้ามานะคะ มันคลุมเครือมากๆ บางทีเราอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาก็ได้นะคะ ในไพ่ที่มีคือไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ เราอาจจะเป็นตัวเลือกของเขาเนาะ เออ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะคุยอยู่หลายคน แล้วเราก็เป็นตัวเลือกของเขา ตรงนี้ก็เป็นไปได้เนอะ เออ คนคนนี้เนี่ยที่เราจะเจออาจจะเจอ เออในจากการเดินทาง แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ อาจจะ อาจจะไม่ได้เจอการเดินทาง อาจจะเจอจากการงานก็ได้นะคะ หรือว่าเจอจากโลกออนไลน์ทั้งหลายอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ คนโสด พอกวางเสร็จแล้วเนาะ กวางก็จะเปิดอันนี้ให้นะคะ จะเป็นไพ่เอ่อธรรมดานี้แหละค่ะ แต่ว่าจะเปิดเป็นคำแนะนำให้ของคนโสดค่ะ ไพ่ แนะนำคนโสดธาตุลมหน่อยค่ะ ขอสามใบเนาะ หนึ่ง สอง สาม ไพ่มันขึ้นมาว่าหกดาบ ห้าไม้ แล้วก็สิบดาบ มันเหมือนกับประมาณว่าถ้าตรงนี้ในสิ่งที่ตรงนี้ที่คุณเห็นอยู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะ ถ้ามันไม่โอเค move on ดีกว่า อืม move on ดีกว่า ดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่มันไม่ดีซะ ดึงตัวเองออกมา มันไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเอง ดึงออกมา เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ไปนานๆนะบางทีอ่ะ ถ้าเราเริ่มมีความรู้สึกกับเขาแล้วอ่ะ เราอาจจะเจ็บปวดก็ได้นะคะ เออ ดังนั้นตอนเนี้ยที่เราในขณะที่เรายังเออมีความรู้สึกที่ เออ ยังไม่ได้เอ่อล้นขนาดนั้น อืม เราก็ตอนเนี้ยเราเบรกก่อนเนาะ โอเค อันนี้ไพ่คำแนะนำของคนโสดนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ใครที่ มีคนคุยเกินกว่าสามเดือนขึ้นไป ห้าเดือนหกเดือนอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้ให้สถานภาพกับเรา หรือเรายังไม่ให้สถานภาพกับเขา สามารถดู เอ่อ สถานี สถา สถานะอันนี้ได้นะคะ โอเค มาตอนนี้ คุณน่ะรู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าจริงๆแล้วในความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีแค่หนึ่งสองคน มันมีอาจจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนก็ได้เนอะ เออ คุณรู้สึก คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นแบบนี้ อ่ะ ถึงแม้คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใคร กับเขาคนนั้นก็ตาม กับคนคนนั้น คุณอยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีความรักที่ดี ใครๆก็อยากมีความรักที่ดีค่ะ แต่ความรักที่ดีที่เขาให้กับคุณมาได้เนี่ย คือมันเป็นความรักที่แบบ เจ็บปวด เพราะคุณได้ค้นพบว่าเขานั้นไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว อืม เขาอาจจะมีหลายคน แล้วก็อันเนี้ยพอมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันกลายเป็น topic ที่ติดใจมาตลอด ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ตรงเนี้ยมันต้องหยิบยกขึ้นมาให้เราทะเลาะกันตลอดเนาะ เออ อันเนี้ยนะคะ ตรงนี้นะ กวางคิดว่าสถานะที่เขาให้คุณน่ะ มันไม่สะ มันไม่สามารถไปได้ไกล ไปได้ไกลอย่างถ้าเกิดเป็นเออเป็นเพื่อนกันแล้วเออต่อมาก็จะเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย มันไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้ ความสามารถเอ่อสถานะมันฟรีซอยู่เลยอะค่ะ มันแบบนิ่ง นิ่งแบบนิ่ง เงียบเงียบแล้วก็คือไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดหมายถึงว่าคุณพอใจจะอยู่แต่ตรงนี้ ก็อยู่ ถ้าคุณไม่พอใจอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ต้องอยู่ มันเป็นอารมณ์แบบนี้เลยเนาะ อืม แล้วตอนเนี้ยคุณก็พอพอรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจตอนเนี้ย มันความรักมันไม่ได้ดั่งใจอะคุณรู้สึกเหวี่ยงมากๆเลยอะ อะไรนู่นก็ไม่เข้าตา นี่ก็ไม่เข้าหู อันนั้นก็คือแบบ คือมันเหวี่ยงอะ เหวี่ยง เหวี่ยงสุดๆ เนาะ อืม อันนี้ของเป็น อันนี้จะเป็นของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็คือความสัมพันธ์มันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเปิดไพ่ ไพ่คำแนะนำให้นะคะ อ่ะ ขอไพ่คำแนะนำให้ชาวธาตุลมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยค่ะ สามใบ ควรทำอย่างไรเอ่ย อืม เดี๋ยวก่อน อ่ะ มองมองไม่เห็น อ่ะ มองเห็นละ อ่ะ มันจะมี Empress นะคะ แล้วหกถ้วย แล้วก็เจ็ดดาบ เห็นไหม กวางบอกแล้วว่ามันตัดยาก คือมันตัดยากอะ่ะ มันยังไงก็แล้วแต่ คือมันตัดยาก มันเหมือนแบบว่า คนคนนี้ คุณหรือเขาใครสักคนหนึ่ง มันคือเป็น the chosen one ของคุณแล้วอะคือเป็นคนที่ถูกเลือก คุณเลือกคนนี้ เออ คุณอยากได้คนนี้ คนนี้คือตรงสเปคคุณ เออ ประมาณนั้น แล้วมันทำให้รู้สึกว่า เออ มัน มันแยกกันยากอะมันเป็นบุบุเพเหรอ เขาเรียกว่าบุเพเหรอ อาจจะเป็นบุเพก็ได้นะคะ เออ หรือว่ามัน เออ คือเป็น soulmate กัน หรืออาจจะเป็น soul connection กัน ที่มันจะต้องมาเจอกันในชาตินี้ ณ ตอนนี้ ณ เวลานี้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดไปเมื่อไหร่เนาะ เออ อันนี้กวางก็ยังไม่ ไม่ขอระบุเนอะว่าเป็น เป็นแบบคู่แบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆก่อน เอ่อ สรุปก็คือถ้าเกิดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยเนอะ ก็ถ้าเกิดกวางคิดว่าน่าจะคงสภา เอ่อ สถานะเนี้ยไปเรื่อยๆแหละ เออ คงไม่ได้ทำอะไร คือ คือปล่อยเลยตามเลย อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะ อ่า ประมาณนั้น โอเค มาต่อมาสถานะสุดท้ายคือคนมีคู่ คนมีคู่นี่ก็คืออาจจะแบบตกลงกันแล้วว่าเป็นแฟนกันแล้ว คบหากันแล้วนะคะ เอ่อ เป็นสามี เป็นภรรยาและหรือไม่ก็มีครอบครัวนะคะ โอเค ตอนนี้คนมีคู่เนอะ แต่ละคนก็ต้องแบกรับภาระหนักเหลือเกินเนาะ อาจจะเป็นภาระที่มาจาก เอ่อ การงานก็เป็นได้ เอ่อ มาจากการเงินก็เป็นได้ หรือไม่ภาระทางทางอารมณ์ ภาระทางความรู้สึกเนาะ เพราะว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างเครียดนะ ในสภาวะนี้นะ เอ่อ ในสถานการณ์แบบนี้ บางคนเขาก็เจอ เอ่อ เศรษฐกิจหนักๆ ก็รู้สึกว่ารู้สึกเครียดนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ย มันทำให้คนมีคู่ตอนนี้ต้องคำนึงถึงเรื่องเงินค่อนข้างมาก เพราะคำนึงถึงเรื่องเงินค่อนข้างมากเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ ฉันเหนื่อยอ่ะ เหมือนฉันคิดอยู่คนเดียว ฉันหาอยู่คนเดียว ฉันทำอยู่คนเดียว ไม่เห็นเธอจะช่วยฉันเลยอ่ะ เออ มันเหมือนว่าอันนี้คือไพ่สิบ เออ ไพ่สิบไม้นะคะ ไพ่สิบไม้เห็นไหม ตัวเองแบกไม้อยู่คนเดียวเลยอะ กอดมันไว้แน่นเลยอะ เออ ไม่ใช่ว่าตัวเองจะไม่สามารถจัดการพวกนี้ได้นะ ไม่ใช่ ก็จัดการได้ ก็คืออบ อบเอาไว้ ได้ เออ แต่แค่ว่ามันหนักและช้าเท่านั้นเอง เออ อันเนี้ยมันต้องมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยว อืม มันมีไพ่สองเหรียญเข้ามาด้วย มันอาจจะมีเรื่องเงิน เรื่องอะไรประมาณเนี้ย ทำให้หรือไม่ในมีเรื่องในความสัมพันธ์ก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ กวางพูดถึงในเคสเรื่องเงินก่อน มันอาจจะเป็นเรื่องเงินที่เข้ามา มันทำให้คนต้องแบบประหยัดนิดนึง อ่ะ ไพ่พระขึ้นมาเนาะ เออ ต้องให้ ต้องใช้ชีวิตต้องอย่างประหยัดนิดนึง สมถะนิดนึงนะคะ เออ ช่วงนี้อาจจะแจกจ่ายทำบุญไปมาก ก็อาจจะชะลอลงนิดนึง โอเค แล้วก็อีกในกรณีหนึ่ง ก็ที่ว่าถ้าคุณมีใครอีกคนนึง อ่า ถ้าเกิดหนึ่ง ในหนึ่ง สอง แล้ว แล้วก็ดันมีสามเข้ามานะ แล้วก็พยายาม balance ทั้งสองอย่างเนี่ย ให้มันพอดีกัน ให้มัน เอ่อ ไปด้วยกันได้อันเนี้ย เออ เดี๋ยวคือแบบความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบว่า เดี๋ยวก็มาข้างนี้บ้าง เดี๋ยวก็มาข้างนี้บ้าง ถ่ายกันไปถ่ายกันมาเทกันไปเทกันมา อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ยั่งยืนนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไปไปกับกับ on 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 off off นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ พอในเมื่อในความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นมา มันมีคนในคนนึงนะคะ ที่รู้สึกว่าอยากจะแบบ jump out เลย <laughs> อยากจะแบบ เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ขอ move on ได้ไหม เนาะ ขอแบบ พอเหอะ มัน มัน มันไม่ work อะ ในความสัมพันธ์นี้ไม่ มันไม่ work ถึงแม้เราจะอยู่ในเรือลำเดียวกันแล้ว แต่เราคิดว่าคุณไม่สามารถพาเราผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ เพราะอันเนี้ยการที่ความรักมีมากกว่าสองคนอะมันค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่เนาะ เออ ประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำให้กับ อืม ของคนมีคู่แล้วกัน คนมีคู่ชาวธาตุลมเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอคำแนะนำหน่อย อืม อืม ก็ประมาณว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน เออเขาเรียกว่าอะไรนะ จะต้อง มากกว่าสองคนอะมากกว่าสองคนกวางก็พูดไม่ค่อยถูกเนอะอะมากกว่าถ้ามาถ้ามากกว่าสองคนเนี่ย ในความรู้สึกเนี้ย ให้คุณพักเบรกก่อน พักเบรกก่อน เยียวยาตัวเองก่อน ฮีลลิ่งก่อน เออ รักษาใจตัวเองก่อน แล้วค่อยแบบ แล้วค่อย เออ จะทำอะไรต่อไปดี เออ ฉันจะทำอะไรต่อไปนะ โอเค ฉันจะเซตไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ให้เยียวยาตัวเองก่อน ถ้าตอนเนี้ย เราเป็นอย่างเงี้ย เราแบบเครียดอยู่อย่างเงี้ย เรามองไม่ออกหรอกว่าสถานการณ์ข้างหน้าควรจะเป็นแบบไหน ดังนั้นเราเยียวยาตัวเองดีกว่า ไพ่แนะนำว่าอย่างนี้นะคะ อืม ไพ่บอกว่าถ้าเราจะกลับมาเป็นโสดและสวยและรวยมากเนี่ย โสดสวยหล่ออะ อีกหนึ่ง และรวยมากเนี่ย มันไม่ผิดนะ ถ้าจะกลับมาเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ผิดนะ มันก็ไม่ได้ร้ายแรงนะ มันก็เป็นได้ เออ มันก็เป็นได้ อย่าไปกลัวเลย เลือกทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเองดีกว่านะคะ อ่ะ แล้วต่อมา เพราะว่าเมื่อกี้ที่กวางบอกไปเนาะ ก่อนที่เปิดไพ่แนะนำ กวางบอกไปว่ามีคนหนึ่งที่ต้องทำงานหนักมาก เขาทำงานหนักอะ เพื่อที่หาเงินอะ อืม นั่นแหละ ทำงานเก่งหาเงินได้ นะ กวางคิดว่าน่าจะเป็นตัวคุณ อืม อ่ะ ต่อมา มันได้สี่ดาบ คือหมายถึง ก็นั่นแหละ นอกจาก healing ตัวเองก็แบบ resting คือแบบ พักก่อน พักก่อน เออ รอ รอเวลาก่อน ตอนเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่เวลาของคุณ อ่ะ รอไปสักพัก มันอาจจะได้เวลาของคุณละ เออ ตอนนั้นอ่ะ ค่อยแบบเฉิดฉายเนาะ อ่ะ ก็สรุปว่าคนมีคู่นะคะ ถ้ามันเราอยู่ในความรักที่มัน มันไม่ได้ชัด เอ่อ ไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้มีแค่คุณกับเขาสองคน ถ้ามีคนที่สามขึ้นมา ถ้าจะเลือกที่จะ move on ไม่เป็นไร move ได้นะคะ เออ แต่ยังไงก็พยายามก่อนละกัน คุยก่อนละกัน เออ เนาะ โอเค พยายามทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ กวางไม่สนับสนุนให้ เออเป็น เออผิดศีลเนาะ โอเค ก็คือทำตามข้อ อย่าผิดศีลข้อสามเลย อย่าเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้จบไปแล้วนะคะ กับของคนโสดค่ะ ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของคนโสดสิ เอ้ย กวางพูดผิด วันนี้จบไปแล้วนะคะ ของ เอ่อ ธาตุลม ดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ประจำเดือน เอ่อ พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดกวางขออภัยด้วยนะที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ